สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านผมอยู่กับ Zero Nine นะฮะก็ วันนี้นะก็อยู่ในเกมของ Minecraft อยู่ใน mod ของการาที่ครับนะครับผม คือถ้าเกิดคุณผู้ชมดูคลิปอะมันจะเหมือนแบบว่าลงคลิปหนึ่งที่หรือสองที่ต่อต่อสองที่ต่อคลิปใช่ไหมล่ะหรือบางทีก็สองหนึ่งเดือนเนี่ยหนึ่งเดือนหนึ่งคลิปสองคลิปต่อเดือนอ่ะก็คือผมไม่ค่อยมีเวลาไงงานมันเยอะด้วยผมต้องนั่งเคลียร์งานอะเหมือนอยู่ในคลิปแบบบางทีคือผมลงคลิปแล้วลงคลิปแล้วแหละแต่ว่าไม่มีใครดูต้องเอาออก มันน้อยใจ เออมันน้อยใจมันมันดูแค่หนึ่งคนไม่รู้ว่าใครดู ก็เลยออกไปอันนี้นี่พูดโอเคในคลิปนี้เราก็จะมาพูดเรื่องข่าวอะไรกันเนาะคือผมไม่ได้เสพเยอะหรอกแต่ผม มีข่าวหนึ่งที่ผมเสพแบบว่าเมื่อไหร่มึงจะจบสักทีวะข่าวน้องชมพู่คือลุงพลคือในคลิปนี้ผมต้องขออภัยใน เอฟ ซี ของลุงพลมาณที่ดีมาณที่นี้ด้วยนะผมว่าถ้าเกิดผมพูดอะไรไม่ดีก็ขออภัยนะคือ คือผมอยากรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะจบข่าวถ้าเกิดผมว่าถามว่ามึงเสือกอะไรอ่ะก็มันเป็นข่าวของแบบว่า คือเขาประกาศข่าวใช่ไหมแล้วก็มองความคิดได้แต่เราไม่สามารถไม่ประท้วงอะไรได้ใช่ไหมล่ะอย่างนึงที่ผมเอะใจมากสุดคือ ข่าว คือข่าวฆาตกรรมเออคือเอาง่ายคือข่าวการฆ่าแล้วกันเนาะแต่ไม่รู้ว่าเป็นข่าวฆาตกรรมหรือข่าวแบบ อ่า อ่านั่นหมกผมอะไรฆ่าใช่หรือว่าลักลอบฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ในการฆ่าแล้วกันเนาะอยู่ในการฆ่าฆ่าอะไรคืออ่านี่ผมก็เข้าใจแต่ว่า มีกลุ่มกลุ่มนึงที่ไปขุดรูปเก่าของลุงพลซึ่งผมก็แบบว่าอ่ะมันขุดก็โอเคนะแต่มันอยู่ทำไม ลุงพลเนี่ยกลายเป็นข่าวแล้วกลายเป็นเหมือนดาราเหมือนคุณผู้ชมดูคลิปมาแหละเป็นเป็นแสนคนหรือเป็นหมื่นแสนคนอะดูคลิปนั้นแหละอืม ผมก็เลยมีความคิด คิดในในหัวสมองสมองสมองหัวสมองผมว่าเป็นคือข่าว ยังไงอ่ะคือเขาเรียกว่าไงอ่ะข่าวฆ่า คือฆ่าเด็กอยู่ดีๆมาเป็นข่าวที่แบบว่า support กันหรือแบบ อะไรช่วยเหลือกันได้ยังไงวะคือแทนที่ ทำไมพวกคุณไม่หาความจริงว่าใครฆ่าแล้วก็จบคดี ไปไปไปมาๆอ้าวไอ้เหี้ย เออลุงพลเสือกได้ดีแบบอ้าวคือตอนแรกก็ได้ดีเนาะแต่ก็หลังๆก็เออโจมตีกันละคราวเนี้ยผมก็เลยแบบดูไปดูมาเออแม่งก็มันดีไอ้เหี้ย <coughs> จากที่ผมแบบมันมันไส้แบบอ้าวทำไมไม่หาข้อมูลดีวะให้แบบใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ทีนี้ผมก็ดูข่าวดูข่าวดูดูข่าวไปดูข่าวมาวนไปวนมาจนมาถึงข่าวแบบในช่วงของปีปีปีก่อนเนาะเออในธันวาก่อนเขาลงข่าวเรื่องลุงพลผมเลยแบบอ่ะไอ้เหี้ยกระแส เหมือนกับย้อนโจมตีกลับ คือตามจริงแล้วอะ ข่าวเนี่ยมันก็เสนอความเป็นจริงเนาะก็ต่างฝ่ายต่าง นะก็ไม่อยากพูดอะไรมาก ผมก็เลยเนี่ยคือผมมีความคิดในในความคิดของผมนะว่าอ้าวทำไม คือทำไม ข่าวจากข่าวจากฆาตกรรมฆาตคือแบบข่าวแบบ อ่า ฆ่าเด็กอ่ะหรือแบบฆาตกรรมเด็กกลายเป็นข่าวที่แบบส่งเสริมให้เป็นคนเป็นดาราเฉยเหมือนที่ผมลงลงลงเพลงนั่นแหละอืมมันจะมีบทเพลงที่ผมลบแรปไปนะ อะไรว่าข่าวข่าวอะไรอย่างเงี้ยทำให้ จากคนธรรมดาเป็นคนทำให้คนเป็นดาราอะไรสักอย่างนั่นแหละผมก็เลยแบบแต่งเพลงนี้ขึ้นมาคือมันทำกระแสมันรวมทุกอย่างแต่นะมันมันไม่ถึงสิบเลยกระแสคุณผู้ชมช่วยปั๊มให้ผมหน่อยนะผมอยากทำคลิปแต่อยากรับเพลงจริงๆโอเคก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงทำข่าวแบบนั้นว่าแทนที่จะทำข่าวแบบว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ใครเป็นคนคือใครฆ่าคือใครคือฆาตกร ใคร กันแน่ แต่ทำไมดันไป สนับสนุน มึงเป็นข่าวดีสนับสนุนคือมึงช่วย support แบบว่าเอออะไรนู่นอะไรนี่ คือผมก็รู้แหละว่าเขาเจตนาดี แต่ผมก็มีความคิดอยู่เยอะหลายๆความคิดนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะขอความคิดได้เนาะก็เลยพูดในคลิประบายคลิปแม่งที่มันใจ พูดในคลิปดีๆอะไรคลิปดีๆไม่มีใครดูกู รอแม่งอะไรเหี้ยหมั่นไส้สัตว์ พูดแม่งแบบ คำว่าหยาบคายเลยมึงไงไอ้เหี้ย นะ อยากให้กูพูดนักใช่ไหมไอ้สัตว์เออพูดดีๆเสียงไม่มีคนดูพูดพูดไม่เหี้ยอ้าวไอ้ชิบหายคนดูเป็นหมื่นเย็ดแค่ what the fucker นะเดี๋ยวตอนนี้คือผมอ่านประมาณสี่ห้าโมงเช้านะเดี๋ยวผมจะไปเรียนผมจะไปเรียน โอเคก็เราก็ไปเออว่ามันไม่มี ที่หลับที่นอนเลยนี่ว่า เลยอย่าลืมนะครับผมคือในคลิปคือใน ในเนี้ย มันคือ mod ที่ผมจะเล่นของการเอ็กมอร์เพลตกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวละ อันนี้ทำมาจากอันนี้แรกนี้ใช่ไหม มัน ถ้าแตกนี่มาถ้าเกิดรวมนี่เป็นนี้ใช่ไหม แตกนี่มาก็ อือหือคือบอกเลยว่า ยาวจ้ะ ยาวเลยจ้ะ อือหือ นะคุณผู้ชมนี่เราต้องสร้างเนาะสร้างสร้างคือเราก็สร้างไปทีละนิดทีละนิดเนาะอืมแต่มันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ เออหมวกเนาะหมวกก็โอเคเดี๋ยวค่อยทำ <laughs> เยอะมากเยอะมากจริงๆนะคุณผู้ชม คลิปนี้อาจจะต้องใช้การตัดต่อเยอะเพราะว่าคือผมคลิปก่อนนะประมาณสิบกว่านาทีใช่ไหมล่ะผมก็อยากให้มันประมาณยี่สิบ คือคลิปเนี่ยมันยาว ก็ลืมไปว่าอันนี้มันสามารถทำไมได้ไอ้เหี้ยเกือบตันแล้วอ่ะโอเคเราจะแบ่งๆกันนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็รอรอรอ นะฮะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วอ่ะเออมันไม่มีอะไรอ่าหนึ่งสอง ฮะอ่าเนาะ โอ้ เราจะไปหาดีไหมไปหาของดีไหม เราไม่มีดาบเลยเราทำดาบก่อนนะฮะ ดาบแบบกากๆก่อนนะไม่ต้องอะไรต้องมากมายนะผมดาบกากๆนะครับผม โอเค โอเคเราทำดาบก่อนนะฮะ เอาละครับไปสู้กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอ้โห มีหมูด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปหาหมูแล้ว แล้วจะมี skeleton หรือเปล่าไม่รู้นะครับอูดอูดด้วย เอ๊ะโอ้มีหมูเยอะนี่เราอะมีหมูเยอะใช่ไหม มีหมูเยอะใช่ไหมมีหมูเยอะใช่ไหม โอเควิสามันแล้วเย็ดเค เย็ดเค เย็ดเคมามาต่อ เราหาก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม มีกระต่ายเนาะเออถ้ากระต่ายมันกินได้ป่าวะได้สิเนาะ เออเออกินได้ได้ เหมือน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 นี่นะมึงเนี่ยมานี่ มานี่ มานี่มานี่กูแดกมันใช่ไหม จน เนื้อนี่แบบว่าโคตรดีใช่ไหมโอ้โห อ้าว what what อะไรครับเนี่ย เออนะขุดฐานนะขุดฐานยาวๆไปนะผมในคือในช่วงนี้มันก็ทำอะไรไปแบบ เออเอออาไปนะผม เดี๋ยวผมจะลองหาวิเอาหาตารางก่อนว่ามันต้องใช้อะไรบ้างที่เราต้องไปนอกโลก เนี่ยต้องใช้การอะไรบ้างหรือออกซิเจนหรือแบบอุปกรณ์อะไรบ้างผมจะหาไม่เคยมาตอนนี้หมายถึงตัวผมอะมันใช้ไม่ดีแล้ว ถ้าเกิดเอาเครื่องเนี่ยมันจะเอ่อคือมันมันก็จะแบบ คือซื้อใหม่เลยดีกว่าจบ คือผมซื้อใหม่เลยดีกว่าง่ายๆเลย ไม่ต้องเอาใหม่นะผม คือซื้อใหม่ไปเลยแต่ผมต้องดูก่อนว่าซื้อเท่าไหร่ดี โอ้ โอ้โหโอ้โหว่าไปดีกว่าผมผมว่าผมไม่อยู่แล้วล่ะ ไปไหนดีวะ เดี๋ยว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 คือมันมีอยู่รอบเมืองเลยอ่ะ ฉันไม่เอาได้ไหม อืมโอเค โอเค not today ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเราจะเอา เนื้อนี่ก่อนนะฮะ เข้าไปใส่อันนี้ก่อนนะครับผมโอเค โอเค ผมง่วงมาไม่ใช่หรอก ตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้า มัวแต่ไปส่งแฟนนะเรียนแฟนเรียนเรียนเช้าทำเสนองานส่วนผมอะไร ก็ ก็เรียนตอนบ่ายนะครับก็เลยต้องอัดคลิปทิ้งไว้ครับคุณผู้ชม อันนั้นนอกอ๋อ มันเป็นอะไรที่อร่อยอร่อย อืม creeper มันต้องใช้ระเบิดแน่นอนผมว่านะมึงต้องใช้มึงต้องใช้เข้าใจป่ะ คือคลิปนะทุกคลิปมันอาจจะกระตุกนะเพราะว่า เหมือนเหมือนเอาเอาเป็นการที่เกิดแจ้งแจ้งเกิดผมแล้วกันคลิปก็คลิปก่อนก็ประมาณหมื่นกว่าคลิปอะเอ้ยไม่ใช่ บางคลิปก็เป็นหมื่นวิวอะ อืมมันก็เป็นหมื่นมากหรือสองหมื่นมากมันก็เป็นพันผมว้าโอเคได้แล้ว เยี่ยม ไปเลยว้ายไม่เยี่ยมแล้วเว้ยไม่เยี่ยมแล้วเว้ยอืม มึงใช่ไหมดูหลังกันจริง ดูหลังกันจริง อุ๊ย เชี่ย อืมมาดิมาดิโอ้โห อ่าอ่าอ่าใช่ป่ะอ่าอ่าหรือเปล่าไอ้เหี้ยลืม โอเค เราจะหาของที่มันมันเยอะที่มันจะเป็นที่สามารถเป็นไปได้ในการหาของนะโอเคเดี๋ยวส่วนข้างล่างก็จะพบไปเรื่อยๆผม เออถ่าเหล็กเอาเหล็กได้ไหมวะเออเหล็กได้ไหมวะ โอเคเราจะพกไปนะนะผม โอเคเราได้เหล็กแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะฮะ อ่า โอเค one two three four โอ้โห อร่อย ได้แล้ว อร่อยโอ้เยอะด้วยเยอะด้วยเยอะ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  กระต่ายดอกแดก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 กระต่ายกระต่ายดอกแดกดอกแดก ตายหมดเลยสาว อิ่มอิ่มมันต้องอิ่ม ปีนี้มันต้องเอ็ม เอ็มเอ็มเอ็มปานี้ปีนี้มันต้องเอ็มโอ้โหเยอะมากเลยมันใหญ่มากเลย ไม่มีโอ้ ไม่มีไม่มีไม่มีคือเหมือนคอมตรงความหมายก็คือมันก็ถึงยี่เลยวะ มึงดีมึงดีดามึงดีหามึงดีหาปะเตียมเหรอมึงดีหาปะเตียมเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ครับผม ไป เอาเฮ้ยคุณผู้ชม อ่ะแมงมุมมัน respawn นะ แมงมุม respawn คุณผู้ชม ช่วยเงี้ยวเว้ยช่วยเงี้ยวไปนะเจ้าที่รักจ้า ตั้งสติ ตั้งสติและหนีหนี โอ้ ว้าวมีกระต่ายใช่ไหมกูใส่หมดอ่ะกูใส่หมดอ่ะ อย่างนี้อย่างนี้ มันกระต่ายก็โตจังวะ โอเค โอเค สอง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 โอเค คือคือพวกเราต้องหาเสบียงไงเราไม่ได้จะกะจะอยู่ในโลกไงเออ เราจะกะจะอยู่นอกโลกไงแต่ว่าตอนนี้คือเราไม่มีทรัพยากรเราก็ต้องหาทรัพยากรนะเข้าใจไหมโอเคไหมเอออย่าลืมสิก็ต้องหาทรัพยากรนะว่าโอเค เราจะรอดหรือไม่ครับนะนอกจากเป็นสี นะครับผม โอเค ก็ต่างกันเยอะนะโอ้โหไอ้นี่แม่งอยู่นอกโลกใช่ไหมมึงอยู่นอกอาณาจักรของเห็ดใช่ไหม ไอ้เหี้ยเลยเนี่ยอ๋อมันบักมันบัก อืม เยอะนักใช่ไหมเยอะนักใช่ไหมหมูเนี่ยไอ้วัวเนี่ยหมูเนี่ยฮะให้กูบ้างให้กูบ้างให้กูได้กินบ้าง อืม มันไม่มีอะไรเยอะนี่หว่าเราจะหายังไงอุปกรณ์ให้มันแบบ ให้มันแบบครบเซตอะเออมันเยอะมันยากมากเลยบริเวณเนี้ยหรือมันง่ายวะเราก็ไม่ได้เล่นคือเราก็ไม่ได้แบบว่า อ่าอย่างไรนะคือเราไม่ได้แบบการแบบจริงจังในในปีนั้นนะในปีก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปปลูกข้าวกันก่อนนะผมเดี๋ยวปลูกข้าวทิ้งไว้ก่อนนะ โอเคโอเค โอ้หิวหิวหิวคือช่วงนี้เราปลูกข้าวก่อนคือมีก็ปลูกปลูกที่เงียบก่อนเนี่ยนี่แล้วก็ พวกแม่งนี่ หมันไส้ หมันไส้พอหมันไส้ส่วนตัวไม่ใช่หรอกพอพอหมันไส้ส่วนตัว โอเค ยังไงดีวะ อืม กรวดอ่ะโอเคเอาไปเอาไปด้วย สำหรับก็ไปเฮ้ยโอ้โหนั่นเอง พังจนได้ โอเคแล้วเราให้นี่มันซุบซื้อซุบซื้อกันซุบซื้อกันนะเออซุบซื้อก่อน โอ้คือเราต้องปลูกไปเยอะๆไงบางทีเราอาจต้องได้ใช้อ่ะไอ้พวกเนี้ยคือบางทีนะอาจจะได้ใช้อาจจะได้ใช้คืออะไรที่แบบว่ามันสามารถที่แบบ แบบ ทำให้เราใช้ได้เออกูใช้หมดไอ้ที่หมายกูขี้เกียจนะ เราใช้หมดนะเอออะไรใช้ได้ก็ใช้เลยนะต้องไอ้เอานี้ปิ้งก่อนนะผมเออเดี๋ยวเราทำฐานไม่ต้องหรอกเราใช้ฐานนี้ดีกว่านะ โอเค ก็เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ เล่นจะก็เล่นไปเรื่อยผมไม่ได้ครับพูดไม่ได้พูดไม่ได้ต้องออกไปพูดไม่ได้พูดไม่ได้คือช่วงนี้เออเราก็แถลงการแล้วกันแล้วกันเนาะคือช่วงนี้ผม มันเรียนไงแล้วจะสอบด้วย คือในคลิปเนี่ยอาจจะลงหลังสอบอาจจะลงหลังสอบ ผมไม่สามารถคือลงหลังสอบเข้าใจป่ะว่าอ่าคือยังไงอ่ะผมเรียนแล้วส่วนสอบเออมันมีงานเยอะผมก็เลยไม่สามารถที่จะทำคลิปอะไรแบบเยอะได้อะแต่ทีนี้คือผมยอมรับเลยนะผมผมยอมรับในตรงนี้ในคลิปนี้เลยนอกนู่นอก ออกนอกนู่นอกออกนอกนู่นอกทาง จาก Minecraft มีแล้วว่า Free Fire Among Us บอกนี่ปกติเลยครับ Free Fire Among Us นี่แหละคือผมแบบผมหมดเฟรมเลยแบบว่าเอ้าเฮ้ยเราก็เคยทำอันนี้นี่หว่าทำไมเราไม่ทำวะ คือผมเคยหลุดเฟรมเว้ยหลุดเฟรมว่าไงคือผมหลุดแบบไม่ทำ Minecraft เลยแบบเอ้าเฮ้ยมึงอย่าลืมดิวะกูเล่นกูชอบเล่น Minecraft ด้วยถ้ามึงลงคลิปนี้ไปพวกนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยถ้ามันแบบว่าลงพวกนี้ไปมันไม่มีคนดูอันนี้พูดตรงๆจากใจเลยมันไม่มีคนดูเพราะมันคือเราไม่ได้อะไรไม่ได้ดังเนี่ยผู้ชมเข้าใจป่ะว่าผมไม่ได้ดัง กูไม่ได้ดังนะจงเข้าใจว่ากูไม่ได้ดัง มาพี่อะไรได้วะ สลับ ปูได้ใช่ปะปูได้ใช่ปะเฮ้ยปูได้ใช่ปะ ปูได้ใช่ปะอ่าไม่ลองไม่รู้ดีเวน ไม่ได้ กูจะทำอะไรเนี่ยเรื่องอะไรมึงเนี่ยตัว ลงเรื่องอะไรลง ลืมชื่อ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย What the fuck เดี๋ยวใช้อะไรบางอย่างนี่แหละ มันต้องใช้อะไรบางอย่าง โอเคเดี๋ยวเราจบเดี๋ยวเราพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปหน้านะฮะแต่เราจะไม่ตัดแต่แต่ตัดตอนนี้ไว้ก่อนแต่ยังไม่ render ไม่อะไรนะมันต้องยาวนะครับต้องศึกษาเยอะๆนะผมโอ้โหแล้วดูดิคือคือกูเล่นจนแบบว่าเล่นจนหาย lag อะเล่นจนหาย lag อะดูดิคุณผู้ชมเออเล่นจนหาย lag จริงเราเล่นไปสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไอ้พวกเนี้ยผมเล่นไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะผมจะได้โอเคเดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าก่อน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับ Zero Nine นะฮะ วันนี้นะเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ชีวิตรอดกันต่อนะไม่เล่นกันต่อดีนะ คือ ผมไม่ใน ผมมีเรื่องจะมาสารภาพในคลิปนี้นะ คือในช่วงนี้ผมกับแฟน นะผมไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้คือไม่สามารถอัดคลิปหรือเล่นเกมอะไรได้ คือเพราะว่าคืออยู่ด้วยกันก็อาจจะตัดต่อรูปภาพก็ทำได้นะฮะตอนนี้คือเสาร์อาทิตย์ตอนนี้คือเป็นเวลาเสาร์คือเป็นเป็นวันเสาร์อาทิตย์ อืมทำไมผมถึงวันได้คือแฟนผมอ่าแล้วไม่ต้องไปตามหานะคือลงคลิปคนละวันอือฮึ คือต้องบอกว่าผมต้องขออภัยก่อนนะแค่คลิปนี้คือไมค์อาจจะไม่ชัดอีกแล้วนะเพราะว่าไมค์ไมค์ทั้งตัวเป็นอะไรไม่รู้นะอยู่ๆผมซื้อมามันเสียนะคือมันช็อตหนักเลยแบบ แบบยังไงมันเหมือนแบบ ไฟแบบไฟแบบช็อตอะช็อตแบบไม่มีเสียงเลยอะเออมันเป็นเพราะอะไรวะผมว่าผมมันเป็นที่เพราะเครื่องผมนี่เหรอวะทำอะไรมันไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้คือผมใช้เครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยมันเป็นหลายปีแล้วไงใช้เครื่องนี้มาหลายปีก็เลย อาจจะเสื่อมโทรมหรือว่าอาจจะแบบไมค์อาจจะเสียแล้วเนาะอืมถ้ามีเสียงอะไรต้องขอไปนะฮะ ก็ในช่วงนั้นคือช่วงนี้คือตั้งแต่ที่ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยลงอาจจะมีลงคลิปนะแต่ โอ้คือบางคลิปอาจจะลง mod Galacticraft ใช่ไหมแต่ผมมันยังไม่ใช่ผมก็เลยไม่อยากลงเท่าไหร่คือไม่ใช่เพราะอะไรมัน คือผมยังไม่มี ยังไงอ่ะมันคือผมยังไม่ได้อะไรอัปเกรดเครื่องเลยเครื่องผมมันช้ามากแล้วอีกอย่างคืออ่าบ้านคือแต่ว่าคืออีกอย่างคือเครื่องผมมันช้าไวไม่ดี เงินไม่มีโอเค สรุปแพ็กเกจนะเงินไม่มี แล้วก็ตัดไม้แล้วกันเนาะ คือตามจริงผมจะอัดคลิปของการคราฟแต่ผมคิดไปคิดมาปุ๊บ ถ้าเกิดผมโหลด mod นั้นมาแล้วผมเล่น mod จนแบบทุกอย่างคือแบบ perfect เลยคือไปดวงไปไปนอกโลกอะไรได้เลย คือผมเลยคิดว่าถ้าเกิดกูไปเครื่องกูจะไม่ lag ขนาดนั้นเลยเหรอวะเพราะว่าผมใช้แบบคือนี้มันเป็นหลายปีแล้วไงใช้ทั้งอัดคลิปทั้งตัดต่อทั้งส่งงานทั้งนู่นนี่นะโอ้สารพัดเยอะไปหมดอ่ะ ถ้าคลิปนี้ไม่มีเสียงก็ขออภัยนะโอเค เมื่อกี้ผมตอบแชทแฟนคือไปทัศนทัศนศึกษาเออ น่าจะได้หายกังวล คนมีแฟนก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะแต่ก็เป็นห่วงโอเคเดี๋ยวคือในคืนนี้ผมคิดว่าอย่าง คือทั้งแบบมันไม่ได้สร้างฟงสร้างฟาร์มอะไรเลย ทำไมแทนที่ผมจะไม่เล่นทำไมผมไม่เล่นเออแบบเดิมวะ ผมจะเล่นใหม่ทำไมผมไม่เล่นแบบเดิมมาก โอเค ผมอะอู้มาแล้วมันแล้วมันแล้ว ฉันฉันรอเธออยู่ตรงที่โอ้ เยอะไปนะเยอะไปนะ เยอะไปนะ เยอะไปนะเยอะไปนะ เยอะไปนะบางทีเยอะไปนะ